สวัสดีค่ะ ดิฉัน Yui Payakorn ขอต้อนรับเข้าสู่ การเล่าเรื่องราว ผ่านไพ่ทาโร่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยในหัวข้อ ชีวิตดีๆ กับดวงจิตดวงใหม่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำค่ะ ความโชคดี ถูกโฉลกโชคเฉลาโชคดีก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มีผลตอบแทน เป็นคนมีค่า กับกลุ่มมวลชนผู้คนนะคะถ้าทำในสิ่งที่ใช่อันนี้ ได้ลาภผลเงินทองสบายมือนะคะ ได้รับการสนับสนุนถ้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์รายได้ตอบแทนจากงานทางด้านสุขภาพดีค่ะทำให้ผู้คนได้หายเจ็บป่วยไข้โชคดีนี้เหมือนถูกหวย ใช้ มีการเงินใช้สบายมือกับการลงทุนการงานอาชีพนี้นะคะ หรือไม่ก็เป็นงานทางด้านที่ทำให้ผู้คนล้มป่วย ทางสุขภาพทั้งกายและจิต ก็จะได้ผลตอบแทนที่งดงามค่ะ สิ่งที่ปรารถนานะ มองไปบนท้องฟ้านะคะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังอันนี้ก็ได้ลงมือทำที่มั่นคง ไปพบกับ การงานการสังคมรุ่งเรืองก้าวหน้ากับหุ้นส่วนอีกฝ่ายนะคะที่ อยู่กับอดีตนะคะเราก็สามารถ ให้คำแนะนำได้ว่า มองไปบนท้องฟ้าพระจันทร์คล้อยเคลื่อนไป พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะคะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง ช่วยให้เขาหายเจ็บป่วยไข้นะคะผลตอบแทนกับอีกฝ่ายก็เป็นการงานที่ชาว กรกฎ ได้รับความสำเร็จนะได้ พบกับผู้คนมวลชน full moon party นะโอกาสสำเร็จนะคะ ไม่มีใครเลิศเลอ perfect นะสิ่งที่เขาใฝ่ฝันไม่เป็นจริงเราเองก็สามารถได้ร่วมด้วยช่วยเหลือให้ไปสู่ การ ใช้ชีวิตในปัจจุบันนะการงานการสังคมนี้ก็ได้ทำงานอยู่เบื้องหลัง งาน ที่ช่วยเหลือผู้คนให้หาย ความเศร้านะคะความคิดจิตปรุงแต่งทำให้เรากลัวนะคะ ต้องกล้า ที่จะเรียนรู้ก้าวข้ามความกลัวเป้าหมายก็ สำเร็จนะคะเหน็ดหนักเหนื่อยยากบ้างเป็นประสบการณ์ของชาว กรกฎผู้มีเสน่ห์พลังเสน่ห์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนเสน่ห์มหานิยม ธุรกิจโรงเรือนโรงงานใหญ่โตนี้ได้ทำ บริหารร่วมกันกับคนรักนะ คนรักในก็ได้พบกับคนอีกถิ่นที่หนึ่งร่วมการงานการสังคม งานอยู่เบื้องหลัง งานดูแลสุขภาพอันนี้ก็ชอบ เก็บตัวมันเพียรภาวนานะคะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะ มีมุมสงบของตนเองมุ่งมั่นไปที่การงานที่รับผิดชอบท่านการเวลาขอข้าขึ้นฝั่งโน้นได้ไหมข้าผู้ซื่อสัตย์ได้สิท่าน ท่านพูดรักในการงานเอาใจใส่ ขยันในสิ่งที่ทำได้รับมรดกสืบทอด ช่วยเหลือผู้คน ด้วยประสบการณ์ให้หายเจ็บป่วยไข้ มุ่งไปสู่เป้าหมายเตรียมตัวตายก่อนตายอโรคาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐท่านขึ้นฝั่งโน้นได้เลยท่านผู้ซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียรจะทำให้ก่อเกิดลาภผลดั่งใจมุ่งหวังความคิดภายในใจก็มีลาภผลจากงานสื่อวิทยุโทรทัศน์งานนี้เป็นงานทางด้าน ที่เชี่ยวชาญในงานอันนี้ก็ได้พบ รักก็ได้พบกับคนต่างถิ่นที่มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ไปพบกับคนที่ แตกต่าง กันทางเชื้อชาติศาสนาแต่ก็ มีความมุ่งมั่นขยันร่วมลงทุนร่วมหาการค้าร่วมกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะผลลัพธ์สรุปออกมาแล้วว่าเป็นคู่กันแต่เก่าก่อนการหมุนมาจะเจอกันนี้เพื่อมาร่วม ด้วยช่วยกันสร้างโรงเรือนโรงงานธุรกิจนะอันนี้ก็ได้พบรักกับคนต่างถิ่น คนต่างที่นะคะแลกเปลี่ยนมาบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาคู่นี้ก็เป็นคนอีกถิ่นที่ได้ร่วมการงานกันณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะกงล้อหมุนเวียนไปด้วยเมื่อเราสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มียากจนหรือมั่งมีก็ไม่พ้น นะ ต้องเตรียมตัวตายก่อนตายจริงนะได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้คน ด้วยความยินดีกับการงานที่ ได้รับสืบทอดมรดกมาค่ะ มีความ สุข กับการได้ ลงมือทำ กับสิ่งที่คิดและใฝ่ฝันโอกาสเตรียมพร้อมเสมอกับชาวกรกฎนะคะ ได้ลาภจากหุ้นส่วนคู่ค้าและการเดินทางร่วมด้วยช่วยกันกับการงานที่สำเร็จกับแวดล้อมการงานการสังคมนะคะได้ลาภที่มั่นคงผูกพันค่ะ อันนี้จิตเข้มแข็งอยู่ในกายที่แข็งแรงด้วย ชีวิตดีๆ หมุนไปได้ด้วยมือเราชาวกรกฎค่ะ ภายใต้ฟ้าเบื้องบนลิขิตให้ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเองค่ะ มีกายจิตเข้มแข็งค่ะ